นะครับ <coughs> ทีนี้ถัดมาคือการจำหน่ายหุ้น นะครับการจำหน่ายเงินลงทุนที่เป็นตราสารทุน เหตุผลที่จำหน่ายมีอะไรบ้างก็แล้วแต่ นะต้องการใช้เงินพอเดินราคามันปรับเพิ่มขึ้นก็อยากได้กำไรนะครับหรือไม่ต้องการถือต่อไปเนื่องจากบริษัทเราไปทะเลาะกับบริษัทอีกอันนึงหรือเป็นคู่แข่งกันก็เลยไม่อยากจะถือเงินลงทุนต่อไปนะก็แล้วแต่เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ การขายเงินลงทุนก็จะเหมือนกับหลักทรัพย์ที่เราเรียนตอนหลักทรัพย์เพื่อค้าเพื่อขายนั่นแหละครับนะ <coughs> เพื่อขายเราเรียนไปบ้างแล้วก็คือว่า เราขายเนี่ยเราก็ต้องคำนวณก่อนว่าเรามี ผลต่างนะครับของราคาทุนของตัวเงินลงทุนเราเท่าไหร่ ก็บันทึกเป็นกำไรและขาดทุนจากการจำหน่ายหลักทรัพย์ตรงนั้นไป นะครับโดยที่ถ้ามีบัญชีที่เกี่ยวข้องก็ต้อง กลับบัญชีให้หมดหรือ reverse บัญชีให้หมดเช่นบัญชีค่าเผื่อ การปรับมูลค่าบัญชีกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นที่แสดงในส่วนของผู้ถือหุ้นต้อง reverse ไปให้หมดนะครับ <coughs> ทีนี้ปัญหาถัดมาคือถ้าเกิดว่า เงินลงทุนบางครั้งเนี่ยเราซื้อมาหลายครั้ง แล้วเราบอกว่าเนื่องจากว่าการซื้อมาหลายครั้งตรงนี้แล้วการขายออกไปเนี่ยมันขายไปบางส่วนไม่ได้ขายทั้งหมดถ้าเกิดไม่ได้ขายทั้งหมดบัญชีที่เกี่ยวข้องเช่นบัญชีค่าเผื่อการปรับมูลค่าบัญชีกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจากการ ตีราคาของไอ้พวกเนี้ยของตัวเงินลงทุนเนี่ยที่แสดงในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยถ้าขายไปบางส่วนยังไม่ต้อง adjust ออกไป ไป adjust อีกทีตอนปลายปีเลย นะครับแต่ถ้าเกิดขายออกไปทีเดียวหมด ล้างให้หมดเลยครับล้างให้สะอาด นะครับเช่นเรามีอยู่1,000 หุ้นขาย1,000 หุ้นถ้ามีบัญชีพวกค่าเผื่อปรับมูลค่ามีบัญชีกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นล้างไปให้หมดครับ แต่ถ้าเกิดเรามี1,000 หุ้นขายอยู่300 หุ้น แบบนี้ยังไม่ต้องล้างครับขายปกติออกไปก่อน นะครับแล้วยังไปปรับตอนปลายปีตอนที่ทำการปรับปรุงราคาของเงินลงทุน นะไป adjust ตอนนั้นตอนปลายปีทีเดียวนะครับ ทีนี้การขายถ้าเราไม่ทราบว่าเราเอาเงินลงทุนล็อตไหนไปขายเนื่องจากซื้อมาหลายครั้งเราก็สามารถใช้วิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักได้ แต่ถ้าทราบโดยปกติเวลาการขายเนี่ยเขาก็มักจะขายหน่วยลงทุนที่เป็นแบบ first in first out คือเข้าก่อนออกก่อน เพราะมีข้อสมมติฐานว่าเหตุที่เราจะขายเนี่ยเรามักจะขายของเก่าๆก่อนซึ่งทำกำไรได้ดีกว่าของใหม่ๆนะครับเพราะว่าเงินลงทุนนับวันก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือข้อสมมติฐานของมันนะครับเรามาดูทั้งสองกรณีนะครับตัวอย่างเช่นบริษัทเนี่ย มีเงินลงทุนอยู่ในบริษัทชั่วหามเสาเนี่ยนะครับรักชั่วหามเสา ตอนต้นงวด มีอยู่200หุ้นหุ้นละ โทษทีเป็นราคาทุน 2,000 บาทก็คือหุ้นละ10 บาทนั่นเอง โดยมีบัญชีค่าเผื่อการปรับมูลค่าอยู่ด้านเดบิตอยู่200และมีบัญชีกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นอยู่ด้านเครดิตในส่วนของผู้ถือหุ้น200แสดงว่าบริษัทเนี่ยใช้วิธีการปรับปรุงมูลค่าของหลักทรัพย์ให้เป็นราคายุติธรรมโดยวิธีทางตรงหรือทางอ้อม ทางอ้อม ออกสอบแล้วนะจ๊ะ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นสิอาจารย์ผมไม่อยากพูดถึงมันเพิ่งผ่านเมื่อวันอาทิตย์นี้เองนะ เป็นทางอ้อมนะครับ ดังนั้นที่เราเห็นข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลที่แสดงโดยราคาทุนทั้งหมด นะครับอาจารย์เขียนตรงนี้มามียอดยกมา200 หุ้นถูกไหมหุ้นละ10 บาทตรงนี้ด้วยอีก 2,000 โดย 2,000 เนี้ยมีค่าเผื่ออยู่ ด้านเดบิตถูกไหมครับ ดิวเดบิตตรงนี้อีก200แล้วก็มีเครดิตของตัวส่วนกำไรที่ไม่เกิดขึ้นในส่วนผู้ถือหุ้นอีก200แสดงว่าเงินลงทุนนี้มันเพิ่มปรับตัวเพิ่มขึ้น200 บาท ถูกไหมเพราะมันอยู่ค่าเผื่อมันอยู่ด้านเดบิตไงครับ อ่ะต่อมารวมเดี๋ยวก่อนนะรวมแล้วเรามีทั้งหมดกี่หุ้นเนี่ย กี่หุ้นครับ 4,200 หุ้นถูกไหมครับต่อมาเราขายไปกี่หุ้นครับ 2,500 หุ้นได้ในราคาหุ้นละ25 บาทนะครับถ้ากิจการใช้วิธีการคิด ต้นทุนในส่วนที่ขายวิธี first in first out วิธี first in first out ครับ เข้าก่อนขายออกก่อนหลักการคิดเหมือนสินค้าคงเหลือเลยครับคือเอาอะไรไปขายก่อนครับ เอาไหนไปขายก่อนครับ เอายอดยกมาขายก่อนถูกไหม ใครมาก่อนถูกขายไปก่อนฉะนั้นขายไป 2,500 เวลาจะดูแบบ first in first out ก็ต้องขายแบบนี้ครับบนลง ล่างเวลาขาย ถูกไหม ฉะนั้นการขายก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แบบ first in first out ก็จะมียอดยกมา ขายไปก่อนเลยครับ200 หน่วยหน่วยละ10 บาทเป็นเงิน 2,000 บาท ขายอีกวันทีคือวันที่5 มกราขายไปเลยครับ 1,000 หน่วย หน่วยละ18 บาทเป็นเงิน 18,000 บาท วันที่15 มีนา ขายไป 1,000 ขายแค่เท่าไหร่ครับ 1,300 หน่วยเท่านั้น15 มีนาเนี่ยเรามีหุ้นทั้งหมด 2,300 หน่วย 2,300 หุ้น นะครับแต่ว่า เราขายแค่ 1,300 เพราะว่าเดี๋ยวเกิน 2,500 นะครับ ต้นทุนคือ20 บาทได้ 26,000 ดังนั้นเราไปขายทั้งหมด 2,500 หน่วยมีต้นทุนทั้งหมด 46,000 บาท นี่คือต้นทุน แต่อย่าลืมนะเรามีบัญชีค่าเผื่ออยู่อีก200แต่เนื่องจากว่าขายบางส่วน ฉะนั้นเก็บไว้ปรับตอนปลายปีครับอย่าเก็บไว้ก่อน นะเก็บ200ไว้ก่อนด้านเดบิตเนี่ยเก็บไว้อย่าแต่ปลายปีอย่าลืมทำนะครับเอามาปรับด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะขายออกไปเนี่ยมันคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ นะไปคิดตอนปลายปีเลย เราก็บันทึกบัญชีนะครับขายได้เงินสด นะครับ 2,500 หุ้นหุ้นละ25 บาท ถ้ามีค่าใช้จ่ายในการขายทำไงครับ บวกหรือลบ ลบหรือบวก ลบสินะครับแล้วเราเครดิตด้วยหลักทรัพย์ เผื่อขายถูกไหมครับ ตัวหุ้นสามัญ นะครับเท่ากับอะไรครับ 46,000 บาท คือตัวนี้ ที่เราคิดเมื่อกี้นี้ผลต่างคือกำไรถูกไหมครับกำไรจากการจำหน่ายเงินลงทุน หรือหลักทรัพย์นะครับ 16,500 บาท เรายังไม่ได้ปรับปรุงตัวค่าเผื่อการปรับมูลค่ากับตัวกำไรที่ไม่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวปรับตอนปลายปี อันนี้คือวิธี first in first out จะทำแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราไม่ทราบว่าเอาล็อตไหนไปขาย แต่ปกติก็จะทำอีกแบบหนึ่งคือแบบนี้ที่เราเสนอไปคือวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก นะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักสองวิธีนี้ทำแล้วกำไรไม่เท่ากัน ถ้าบริษัทเน้นถ้าบางบริษัทนะ บริหารจัดการกำไรคืออยากได้กำไรเยอะๆเขาจะใช้วิธี first in first out ครับถ้าเขาดูแล้วว่าในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อหุ้นมาถูก นะครับ นะเพราะว่าวิธี weighted average เนี่ยจะเอามูลค่าหุ้นปัจจุบันเนี่ยไปรวมไปต้นทุนถัวเฉลี่ยด้วย นะครับอ่ะมาดูวิธี first in first out กันว่าทำยังไง เอ้ยผิด weighted average first in first out ทำไปแล้วไม่เถียงเลยสำคัญพวกคุณเรียนนี่ ไม่เถียงอาจารย์สักคำว่าอาจารย์ไม่ใช่นะมันต้อง weighted average ไม่มีคำว่าเถียงกันเลย ไม่ช่วยทำมาหากินเลยเหรอเนี่ย คิดว่าดูคอนเสิร์ตดิขอเสียงหน่อยอะไรเงี้ยไม่มีเลย เอายัง weighted average นะครับวิธีการทำก็คือรวมต้นทุนนะครับ ทุกล็อตรวมหมดเลยครับ ก็ยกมา200หน่วยละ10 บาทเป็น 2,000 มี5 มกราใช่ไหมครับ 1,000 15 มีนาซื้อมา 2,300 20 นะครับ แล้วก็ 10 กันยา เอาทุกล็อตมารวมกันนะครับ รวมกันจนก่อนวันขายนะ วันที่ขายมันก็มีเท่าที่มีอยู่นั่นแหละนะครับ แล้วเราก็จับรวมกันครับ เรามี 4,200 หน่วยเนี่ย หรือ 4,200 หุ้นเนี่ย เรามีต้นทุนรวมทั้งหมด 82,100 ตัวนี้ เราสองตัวนี้นะครับมาหารกัน จะเป็นต้นทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก 19 บาท 54 สตางค์ คราวนี้เราก็ขายครับ รู้แล้วว่าเราขายไป 2,500 หน่วยเนี่ยต้นทุนคือ หุ้นละ 19 บาท 54 สตางค์ ก็เดบิตเงินสด 2,500 หุ้น หุ้นละ 25 บาท นะครับ ได้ 62,500 แล้วเราเครดิตด้วยหลักทรัพย์เผื่อขายออกไปครับ 2,500 หุ้น หุ้นละ 19 บาท 54 สตางค์ใช้ตัวนี้ นะครับ ก็คูณเป็นต้นทุนออกมานะครับ อาจารย์อาจจะปัดเศษนิดนึงนะครับ ก็ กลมๆไปเลยนะครับ ปัดเศษนิดนึง ส่วนต่างก็คือกำไรนะครับจากการขายเงินลงทุน นะครับจะเห็นว่าวิธี weighted average กำไรจะน้อยกว่าวิธี first in first out เพราะว่าต้นทุนของหุ้นบริษัทเนี่ย ในวันหลังๆเนี่ยต้นทุนค่อนข้างจะแพง นะครับ จะสูงกว่าตอนต้นงวด นะครับฉะนั้นแต่มันเอาทุกตัวมาเฉลี่ยกันหมดเลยนะครับ ก็จะได้กำไรแค่ 13,000 วิธีเมื่อกี้กำไรเท่าไหร่ครับ 16,500 16,500 ทีนี้เราขายไป 2,500 หุ้น เราเหลือกี่หุ้นแล้วครับ เหลือกี่หุ้น เหลือเท่าไหร่ครับ
1,700
เราเหลือ 1,700 หุ้นนะครับ หาได้ไหมเอา 4,200 ลบด้วย 2,500 เหลือหุ้นตอนนี้เหลือที่ถืออยู่แค่ 1,700 นะครับ ถัดมาครับทีนี้พอตอนสิ้นปีครับเราจะปรับปรุงหุ้นตัวนี้ครับสมมติว่าหลังจากที่ขายไปแล้วไม่มีการซื้อเพิ่มอะไรอีกแล้วนะครับเราเหลืออยู่ที่ 1,700 หุ้นอาจารย์จะใช้วิธี weighted average ในการทำการตรวจโทษทีการปรับปรุงมูลค่าให้เป็นราคายุติธรรมนะครับ ตอนนี้หุ้นเราเหลืออยู่ 1,700 หุ้นเฉลี่ยแล้วหุ้นละกี่บาทครับ วิธี weighted average นะ 19.54 ได้เท่าไหร่ครับ
33,218
33,218 นะครับ มันจะไม่ตรงกับหนังสือเนี่ยเดี๋ยวกันนะไม่ใช่ครับ คือ19ถูกแล้วแต่ว่าเอาแบบว่าให้เดี๋ยวมันคำนวณแบบนี้มันจะไม่ตรง เรามีต้นทุน 82,100 ใช่ไหม ถูกไหมครับตัวนี้นะ 82,100 เราขายออกไปอะครับต้นทุนเท่าไหร่ครับ 48,850 ต้องหักตัวนี้ครับจริงๆจะคูณก็ได้แต่ว่าตัวเลขมันจะดิฟเดี๋ยวบันทึกบัญชีไปแล้ว มันจะไม่ลงตัวมันจะไม่ลงตัวมันจะเหลือตอนขายออกนะครับเหลือเท่าไหร่ครับ
33,218
ใช้ตัวนี้นะคือจับคูณมันจะเห็นมันจะใกล้ใช่ไหมมันจะเป็น 33,200 เมื่อกี้เท่าไหร่นะ10 16อะไรนี่แหละใช่ไหม18คือมันก็ใกล้อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ตัวนั้นบันทึกต่อไปเกิดขาย 1,700 หน่วยออกไปปุ๊บมันจะติดอยู่ในบัญชีประมาณ10กว่าบาท มันจะติดอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าเนื่องจากจริงๆต้องใช้วิธีตัวนี้ครับหักออกคือทำดูตาม GL ครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 33,250 คือตัวนี้ ใช่ไหมครับ ทีนี้ตอนปลายปีวันที่3อันนี้วันที่31ธันวาคมปลายปี fair value ของหุ้นตัวนี้มีมูลค่า25บาทก็ 1,700 คูณด้วย25เป็นเงิน 42,500 ปรับเพิ่มหรือลงครับ ปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ 9,250 แต่ว่าปรับเพิ่มขึ้นหมายความว่าถ้าเป็นวิธีทางอ้อมเราจะต้องเดบิตค่าเผื่อการปรับมูลค่า ถูกไหมแล้วเครดิตด้วยกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นในส่วนของผู้ถือหุ้น ถูกไหมครับกำไรไม่เกิดขึ้นของหลักทรัพย์เผื่อขายซึ่งปรากฏในส่วนของผู้ถือหุ้น แต่เนื่องจากว่าเรามีค่าเผื่อตอนต้นปีเท่าไหร่200อาจารย์ขอลองทำ GL แบบง่ายๆมีค่าเผื่อตรงเนี้ย ต้นปีเนี่ยยอดยกมาอยู่200สิ่งที่เราต้องการจะปรับ เราต้องการจะปรับให้ค่าเผื่อเป็นเงิน 9,250 แสดงว่าต้องบันทึกเพิ่มเท่าไหร่ ต้องบันทึกเพิ่มเท่าไหร่ครับให้ได้ 9,250 บันทึกเพิ่มแค่ 9,000 กับ 50 บาทเท่านั้นคือต้องการตรงนี้อีก 9,000 กับ 50 เพื่อให้รวมกันได้ 9,250 นะครับจึงบันทึกแค่ 9,000 กับ 50 เท่านั้น ในฝั่งของกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เช่นเดียวกันมันติดอยู่ทางด้านเครดิตอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้นะ ตรงนี้200ก็ต้องการ 9,000 กับ 50 เช่นเดียวกันเป็น 9,250 เพื่อให้ได้ตามที่เราต้องการจะปรับปรุงอันนี้กรณีที่อะไรครับเราไม่ได้ตัดค่าเผื่อออกไปตั้งแต่ตอนขาย เพราะเราตัดไม่ถูกเพราะมันขายกันไม่รู้เอามาล็อตไหนมาเอาขายจากล็อตไหน นะโดยใช้วิธี weighted average เนี่ยยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยก็มาปรับปรุงตอนปลายปี แต่ถ้าเกิดขายเกลี้ยงก็ตัดตั้งแต่ตอนขายครับ ตัดทิ้งไปให้หมดเลยมีเท่าไหร่ก็ตัดให้หมดนะครับ อันนี้นะเป็นการขายหลักทรัพย์นะครับส่วนใหญ่ก็ใช้วิธี weighted average นะครับถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ถัดมานะครับ